หวัดดี ผมก๊อฟเอง เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำแบบเมื่อกี้นะครับผม หลักการในการทำแบบเมื่อกี้คือ อันดับที่หนึ่ง นิ้วต้องแข็งแรง ซึ่งผมสอนวิธีการทำแบบนี้คร่าวๆไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวไอไว้ตรงนี้ ไม่ก็ตรงนี้แหละ สักตรงนั่นแหละ <laughs> นะ มันอยู่ในคลิปที่แล้วของผมเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนิ้ว เปลี่ยนยังไง โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการปั่นบาส 5 นิ้วนะ แต่แรกๆนี่ให้เริ่มจาก 3 ก่อน ถ้าได้ 3 นิ้วนี้ปุ๊บ 2 นิ้วนี้นี่ได้แน่นอนนะครับผม ไม่ต้องห่วง โอเค หลักการก็คือ เราจะใช้กำลังจากข้อนิ้วนี้เป็นส่วนใหญ่ในการประคองบาส และตอนเราสลับนิ้วนี่ เราจะใช้กำลังจากข้อมือในการกระตุกในลักษณะนี้ อย่างเงี้ยใช่ไหม สมมติว่านี่คือลูกบาสใช่ปะ เนี่ยเราจะใช้ข้อมือกระตุกเนี่ย ให้บาสมันเด้งขึ้น <laughs> พอบาสเด้งปุ๊บก็ใช้จังหวะนั้นในการสลับนิ้วปุ๊บเป็นนิ้วกลางหรือนิ้วโป้งก็ได้ อย่างนี้ผมทำให้ดูก่อนนะ อย่างนี้นะฮะ บาสต้องตรงคงแรง บาสต้องตรงนะฮะ ตรงศูนย์นะฮะ แรงต้องคงที่นะครับผม จนกว่าบาสจะนิ่งอย่างนี้นะฮะ ถึงจะสามารถเปลี่ยนบาสได้ ถ้าบาสไม่นิ่งห้ามเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่ามันยาก <laughs> จริง มันยากจริง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่ามันยากยังไงดูนะ ดู เนี่ย บาสเบี้ยว เปลี่ยนอีกนะ เห็นไหม เห็นอะไรไหม บาสเบี้ยว จังหวะที่เราสับเปลี่ยนนิ้วนี่ มันก็จะเบี้ยวอะ <laughs> เอาจริงๆ มันก็จะเบี้ยวจริงๆ ดูนะ ดูใหม่นะ บาสเปลี่ยนนิ้ว เห็นไหม มันจะเปลี่ยนยากนะฮะ เพราะฉะนั้นทำให้ศูนย์ตรง บาสคงที่ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ดูอีกที เมื่อศูนย์มันตรง บาสคงที่ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ เห็นไหม เปลี่ยนง่ายเลย ศูนย์ตรง แรงบาสคงที่ เปลี่ยน เห็นไหมครับ เห็นไหม ศูนย์ตรง บาสคงที่ เปลี่ยน เห็นไหมฮะ ปึ๊บ ถ้าศูนย์ตรงบาสคงที่ ศูนย์ตรงคืออะไร ศูนย์ตรงคือนิ้วนี้ หมุนตรงนี้ตลอดเวลา บาสคงที่คืออะไร มันหมุนคงที่ หมุนนิ่งๆนะฮะ หมุนนิ่งๆในลักษณะนี้ เราจะสามารถเปลี่ยนบาสได้อย่างง่ายมากนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่นิ่งปุ๊บนี่ มันก็ยาก แต่มีวิธีแก้ไหม มันมีนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ สมมติว่าผมเปลี่ยนบาสปุ๊บ แล้วบาสมันไม่คงที่ คือบาสมันส่ายไปส่ายมา นี่คือวิธีแก้นะฮะ นะ บาสมันส่ายไปส่ายมาแล้วนี้ เห็นไหมว่ามันเริ่มส่ายแล้ว ความเร็วมันเริ่มลด บาสมันเริ่มส่าย แล้วก็ตอนเราเปลี่ยนนิ้ว <laughs> เอาใหม่นะ เห็นไหมบาสมันส่ายแล้ว เปลี่ยนนิ้วปุ๊บ วิธีแก้คือต้องตบ ตบให้ทัน ตบให้ทันจริงๆ แค่นั้นจริงๆ ตบให้ทัน บาสส่ายตอนเปลี่ยนนิ้ว ตบ ตบให้ทันครับ ตบให้ทัน ถ้าเราตบให้ศูนย์มันตรงได้ก็ไม่มีปัญหา ตบจนกว่าบาสมันจะตรงนะครับผม นี่คือวิธีแก้ แต่ไม่แนะนำให้ทำ เพราะว่ามันยาก <laughs> ซึ่งมือใหม่เราไม่ทำอย่างนั้น เราจะทำให้มันง่ายที่สุดนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะ ส่วนคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการฝึกพลังนิ้วเลย ฝึกพลังนิ้วอย่างนี้เลย ฝึกยังไงให้นิ้วเรามันแข็งแรง ให้เส้นเอ็นของเราอ่ะ มันแข็งแรง พอเส้นเอ็นของเราแข็งแรงปุ๊บนี่ ไม่ใช่แค่นิ้วของเรานี่ มันจะสามารถหมุนบาสได้นานขึ้น แค่นั้นนะฮะ เพราะตอนเราเล่นบาสนี่ บางทีบาสพุ่งชนมาอย่างเงี้ย บาสตุ้ม เป็นลักษณะนี้ไหม บาสชนตุ้ม เห็นไหม เห็นไหม นิ้วมันจะซ้นนะฮะ พอเส้นเอ็นเราแข็งแรง นิ้วเราก็จะไม่ซ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ถ้าได้ประโยชน์ก็ดีนะครับผม ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็เม้นเลยนะครับว่าผมมันสุดยอด <laughs> เหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย